ครับขยับกลับไทยนะฮะเดี๋ยวไปช่วยวัดสายตาเราหน่อยดูตาของน้ำหม่ำน้ำหม่ำเนี่ยไปทำศัลยกรรมมาตอนนี้ตาน้ำหม่ำเนี่ยหวานโดดเด้งถีบตาเราฮะ
เออ
ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาสามีสุดหล่อตาหวาน ไปตัดไหมมาแล้วนะคะ ดูหนังตาสิคะหลับสิคะหลับหลับก่อน ไม่ใช่ ตาน่ะหลับก่อนหลับตาเออหลับตาแล้วลืมตา เป็นยังไงคะสำราญน้ำเพชร อุ้ยลืมไปสวัสดีค่ะพี่เอก รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะตัด
ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
ตัดตัดไหมมานี่รู้สึกดีขึ้น
ตัดไหมตัดง่ายครับ
โอ้ตัดไหมตัดง่าย แต่ตัดรักกับตัดยากอือไม่ใช่ตัดนะคะ ดูแลเขามาตั้งนานแต่ก็วันนี้ก็ ตัดไหมกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ๊ะไปทำที่ไหนนั่นลืมไปแล้ว โอ เอส แอล ซี อืมมีคนขำอีกแล้ว ทำไมต้องขำด้วยอ่ะ ตาเขาน่ารัก
พอละอายคนไม่เอาแล้ว
โอ้ย แฟนคลับก็เยอะนะครับเดี๋ยวตาเข้าที่ก็น่าจะหวานตาจะหวานกว่าเดิมนะฮะครับเออ ให้กำลังใจพี่เอกด้วยนะพี่เอกชัย เออ
เหมือนพี่เอกเหรอ
พี่เอกชัยศรี
เอกชัย
เอกชัยศรีวิชัย
วิชัยพี่เอกตาหวาน
เออ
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 พี่เอกก็ทำมาเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะพี่หม่ำจะกลัวอะไรจะเขินทำไมตาหวานขนาดนี้มีคนแซวเลยเนี่ยดีใจด้วยนะคุณได้สามีเป็นเพื่อนสาวคนใหม่
อืม
น่ารักอ่ะ
แล้ว ตาโดดเด้งขนาดนี้เลย
ยังยังไม่เข้าที่ด
โอี
อ๋อ้เข้าที่ดีแปลว่าอะไร
ยังยุบได้อีก
นี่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 คุณดู
แล้วมันจะพอดีกว่านี้เยอะ
ใช
เอ่อ
มันจะเป็นเส้นเป็นธรรมชาติเลย
อืม คราวนี้ก็จะกลายเป็นหล่อเข้ม
อืม
อืม
นะฮะอ่ะ
หวานหวานเลยเอ้ยนี่ดีนะคุณคือคู่ชีวิตนอกเหนือจากเราจะฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างไปด้วยกันได้
ใช่
เรายังทำศัลยกรรมด้วยกันได้อีกอ่ะ
เออจริงชวนกันไปทำนะ
จริงนะดีเลยอ่ะ
เนี่ยรังสิมาชวนผมทำตลอดเลย
น่ารัก
เห
เนี่ย
ผมปฏิเสธตลอด
รอฮะ ทำถูก
เออ
ฟ้าผ่าตายเลยนะคาที่เลยนะ
เออเดี๋ยวรอดูเข้าที่นะเพราะบางคนบอกว่าชอบพี่หม่ำเวอร์ชั่นเก่าเดี๋ยวเวอร์ชั่นใหม่ดีกว่าเดิม
อุ้ยความฮาเท่าเดิมเพิ่มเติมก็คือตาหวานเท่านั้นแหละค่ะ
เออ ครับอ่ะคุณผู้ชมฮะชวนทำบุญกันต่อเลยนะฮะสาวคนหนึ่งไปถวายผ้าไตรถวายเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณต้องรอพระท่านให้พรใช่ไหมครับแต่
อืม
อ่า
ปรากฏว่าพระรูปนี้ให้พรอยู่ดีๆหยุดสวดกลางคันแล้วก็บอกโยมขอให้พรอีกรอบหนึ่งเพราะอาตมาจำบทสวดไม่ได้ครับ
อ๋อ
ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนติสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะเมาเอาใหม่ได้ไหม สัพพีสัพพีไม่ถนัดเพราะว่า อาตมาสัพพีไม่ได้หนักแต่ว่าอาจารย์ปกติอาจารย์เขาคนใส่น้อยเขาก็จะเริ่มเป็นแบบสุขีเลยอย่างนั้นขอเป็นสุขีนะ เอาใหม่สัพพีไม่ได้หนัก จำทำนองไม่ได้อะมันยากอะ สุขีจิ
คุณผู้ชม โอ้ยเกือบเล่าต่อไม่ได้เห็นไหมในมือพระคุณเจ้าโทรศัพท์มือถือเปิดดูบทสวด
ค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ
เออท่องบทยาวไม่ได้ต่อรองกับโยมบอกว่าเอาเป็นบทสุขีได้ไหมเอาบทสั้นลงได้ไหม
ไม่แต่ว่าคือ ต่อให้มีบทสวดคุณมีเนื้อแต่คุณไม่มีทำนองก็ไปไม่ได้อ่ะ
อาตมาจำทำนองไม่ได้บอกโยมขอเอาใหม่ได้ไหมเนี่ยกำลังจะกรวดน้ำอยู่แบบต้องหยุดกรวดเลยไปถวายผ้าไตรครับคุณผู้ชมฮะที่วัดบ้านม่วงอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีแล้วไปเจอเนี่ยคนโพสต์เขาบอกว่าเป็นเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นพระใหม่
พรวดเลย
ค่ะ
พระเพิ่งบวชใหม่แล้วความจริงเนี่ยที่เห็นแบบนี้เขาขำกันแบบนี้คุณผู้ชมไม่ได้ไม่สำรวมนะแต่เขาเป็นเพื่อนกันแล้วเพื่อน
อื
อ๋อ
เนี่ยเพิ่งจะบวชอยู่ที่วัดนี้คุณชายาถ่ายคลิปลง
มโยมเพื่อน
ติ๊กต็อก เอาให้ดูเห็นไหมเขาดูสนิทสนมกันเออพระคุณเจ้า
อืม
ปกติอาจารย์เขา
เนี่ยท่านเพิ่งจะบวชใหม่แล้วบอกว่าที่วัดเนี่ยเป็นวัดที่อยู่ในพื้นที่ที่ชนบทมากหน่อย
คนใส่น้อยเขาก็จะเริ่มเป็นแบบสุขีเลยอ่ะงั้นขอเป็นสุขี
ครับ
คนไม่ค่อยมาทำบุญกันก็เลยไม่ค่อยได้สวด
อืม
พอไม่ค่อยได้สวดจำบทสวดไม่ได้
เข้าใจได้
เออนั่นแหละก็ให้อภัยกันไปนะครับคุณผู้ชมมีบางคนเข้าไปคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยบุญเกือบถึงและวิ่งกลับแทบไม่ทัน <laughs> นะเออหลายคนเข้าไปบอกว่ากรวดน้ำยังไงให้ขำเกือบสู่ขิตนะพระท่านจำทำนองไม่ได้ก็ให้อภัยท่านด้วยมีอีกแบบหนึ่งไปทำบุญบ่อยๆให้ท่านให้พรบ่อยๆ
ค่ะ
ฮะ